กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายวิชาการเขียนแบบและการประมาณราคาไฟฟ้านะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแบบทางไฟฟ้าและสัญลักษณ์ในแบบทางไฟฟ้ากัน ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหานะครับ อาจารย์มีคำถามอยู่หนึ่งคำถามนั่นก็คือ นักศึกษานะครับคิดว่าในบ้านหนึ่งหลังหรืออาคารหนึ่งอาคารเนี่ยมีแบบอะไรบ้างที่อยู่ในแบบแปลนนั้นนะครับ โดยในบ้านหนึ่งหลังหรือว่าในตัวอาคารหนึ่งอาคารนะครับก็จะมีแบบแปลนนะอยู่หลายระบบงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตย์นะครับ งานโยธาหรือว่าจะเป็นงานระบบไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งงานระบบไฟฟ้านะครับที่ปรากฏอยู่ในแบบแปลนบ้านหนึ่งหลังนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสว่างก็คือระบบหลอดไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบไฟฟ้ากำลังก็พวกปลั๊กต่างๆในบ้านนะครับ หรือจะเป็นระบบสัญญาณไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือว่าสัญญาณดาวเทียมนะครับ แล้วก็จะมีระบบอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะครับ อันนี้ก็จะคือระบบที่ไฟฟ้านะครับที่อยู่ในแบบแปลนนั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าครับว่าเฮ้ยไอระบบทางไฟฟ้าที่อาจารย์บอก ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างสัญญาณ หรือว่าไฟฟ้ากำลังเนี่ยลักษณะการเขียนเนี่ยมันสามารถเขียนลักษณะไหนได้บ้างนะครับ ลักษณะการเขียนแบบทางไฟฟ้านะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ลักษณะนะครับนั่นก็คือแบบรูปจริง 2 นะครับแบบไดอะแกรมแผนผัง 3 แบบไดอะแกรมเส้นเดี่ยว และ 4 แบบไดอะแกรมวงจรไฟฟ้านะครับเรามาทำความรู้จักแต่ละแบบกันดีกว่า แบบแรกนะครับแบบรูปจริงหรือว่า Pictorial นะครับก็คือเป็นรูปจริง ๆ ของการติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์หลอดไฟ หรือว่าจะเป็นตำแหน่งปลั๊กต่างๆ ก็คือตำแหน่งจริง ๆ วาดให้เหมือนจริงที่สุดนะครับมีการบอกความกว้างความยาวความสูง มีการบอกเว้นระยะห่าง อันนี้คือแบบแรกนะครับ แบบที่2นะครับก็คือแบบไดอะแกรมแผนผังหรือ schematic diagram นะครับโดยแบบนี้นะครับจะเป็นแบบที่ใช้ในการควบคุมเอาไว้ดูว่าเฮ้ยเราต้องกดสวิตช์นี้ถึงจะควบคุมหลอดไฟดวงนั้น หรือต้องกดเบรกเกอร์ตัวนี้เพื่อควบคุมปลั๊กตัวนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรสำหรับการควบคุมซะส่วนใหญ่นะครับ ต่อมาจะเป็นแบบไดอะแกรมเส้นเดี่ยวนะครับ จะเอาไว้บอกว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างและต้องใช้สายเนี่ยกี่สายกี่เส้นนะครับ เอาเป็นแบบคร่าวๆโดยรวมของระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านว่า อันนี้ต้องต่อกับอันนั้น อันนั้นต้องต่อกับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไดอะแกรมเส้นเดี่ยวนะครับ ต่อมาจะเป็นแบบไดอะแกรมวงจรไฟฟ้านะครับ แบบไดอะแกรมวงจรไฟฟ้าเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับแบบไดอะแกรมเส้นเดี่ยวนะครับ ก็จะมีทั้งประเภทด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นแบบบอกรายละเอียดเลยว่าต้องใช้กี่เส้นกี่เส้นกี่เส้นนะครับ และต้องต่อแบบไหนเข้ากับตรงไหนนะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบไดอะแกรมเส้นเดี่ยว หรือจะเป็นรูปทางด้านขวามือนะครับ ที่จะเป็นการบอกตำแหน่งว่าหลอดไฟอยู่ตำแหน่งนี้ปลั๊กพ่วงอยู่ตำแหน่งนี้จะเป็นการบอกลักษณะคร่าวๆนะครับ ในภาพรวมว่าระยะห่างประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือลักษณะการเขียนแบบทั้ง 4 ลักษณะนะครับ โดย 4 ลักษณะนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเขียนทั้งหมดทุกลักษณะนะครับ ให้เราเลือกตามความเหมาะสมว่างานชนิดนั้นๆเนี่ยเป็นลักษณะไหน ถ้าเราต้องการอยากเห็นภาพจริง ๆ อยากรู้ความกว้างความยาวความสูง อยากเห็นภาพที่มันเห็นชัดเจนเนี่ยเราก็ใช้แบบรูปจริงนะครับ ก็คือแบบ pictorial นั่นเอง หรือเราต้องการดูแบบว่าเฮ้ยสวิตช์ตัวนี้ควบคุมแบบนั้น ถ้ากดสวิตช์แล้วหลอดไฟดวงไหนจะติด หลอดไฟดวงไหนจะดับ ก็ใช้แบบ schematic นะครับ หรือว่าแบบไดอะแกรมแผนผัง แต่ถ้าเราต้องการนะครับว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้าง และอุปกรณ์ตัวไหนต้องต่อกับอะไร อุปกรณ์ตัวนี้ต้องควบคุมตัวนั้น ดูในภาพรวมของเชิงอุปกรณ์เนี่ยก็ใช้เป็นแบบไดอะแกรมเส้นเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ที่ค่อนข้างละเอียดกว่าไดอะแกรมเส้นเดี่ยวเนี่ยว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องใช้สายไฟ4เส้นนะ5เส้นนะก็คือเป็นการอัปเกรดไดอะแกรมเส้นเดี่ยวเองเนี่ยก็ใช้เป็นแบบ wiring diagram หรือว่าไดอะแกรมวงจรไฟฟ้านั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การเขียนแบบจริงๆทั้ง 4 ลักษณะนะครับเรามาดูกันก่อนว่าสัญลักษณ์ที่จะต้องเอาไปใช้ในแต่ละลักษณะเนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง